สมบัติทำให้ channel
โอ้โหแล้วมาถ่าย
ถึงแล้วนะครับ
เอาออกได้แล้วไม่มี
บูมน้อยร้อยล้านพี่ก็ไม่ยอมแล้วนะ
น้อยสารวัตรนะคะมา
อาบน้ำค่ะ
เข้าห้องน้
มีช็อต
คุณชาไทยคุณชาไทยด้วยนะคะ
น้องไอไม่พิจารณา
ครับไปทานอาหารที่ไหนไหมหรือว่า
นี่ครับศูนย์อาหารเนี่ยครับ
จ้าอะไร
ไปก็ได้
ตรงนี้
ครับแล้วไลน์หาไม่ถอนไม่ถอนไม่ตอบ
อ้าว
อ๋อ
มีการ
ก็พาเดินเล่นพาเดินเล่นแล้วก็พามาที่นี่
เอาแล้วยาย
แล้วจู่ๆไลน์หา
เดี๋ยวขอถามก่อนนี่ใครอาบน้ำยัง
จะได้อาบ
ยัง ยังหมดห้องเลย
ไกลไหมจากนี่ไปบ้านน้องไอ
ไม่ไกลมาก
จากกิโล
แต่ก็อีก
ต้องบอกถูกดิเจ้าอยู่กรุงเทพจะบอกไม่ถูกได้ไง
ทำไมยายไม่ไปนอนบ้านไหน
เก็บกระเป๋าเลย
เก็บด่วนกระเป๋า
ใส่
ยัดใส่กระเป๋า
เสียงดัง
เก็บกระเป๋าเลยไม่มีห้องเราหมด
อยู่ไม่อยู่ก็ช่างเถอะไม่ได้เกี่ยว
ห้องเราหมด
กลัวเหรอ
อันนี้พี่ติ๋วอาบน้ำอาบน้ำยังครับ
กลัวเหรอ กลัวบอ
ยังไม่ได้อาบ
ตัวเองอะ
เองจัง
เบิ้งคนตรวจตาเดี๋ยว
ขอตรวจ
ก่อน
สแกนอะไร
กล้อง
โอ๊ย
สแกนด้วย
นี่เดี๋ยว
มีอะไรมา
เดี๋ยวนี่มันไลฟ์ตลอดเวลาเลยนี่ก็ไลฟ์ตลอดเวลาเลย
ไม่หยุดไม่หยุดไม่หยุด
สแกนหันหน้าไปนู่น
เดี๋ยวนี้มี
สแกน
น้องไอวันนี้นะยายดีใจที่สุดในโลก มีเงินมีทองมา
ที่ไม่ได้อยู่กับสามีคืนนี้
เจ้าคุณจักค่อยดีเลยว่ะต้องไปพูดกับแม่ถอนคำนี้
น้อยร้อยล้านมาอีกแล้ว
ไปลองนี่ก็อยากเจอก็อยากเจอ
บ้านอยู่ใกล้ๆเหรอคะเนี่ย
น้องท็อป
ใช่ครับอยู่ใกล้กันครับ
เราไปต่างจังหวัด
เหรอ
ต่างจังหวัดอยู่ไหน
จำไม่ได้จังหวัดอะไรใต้ไปใต้สุราษฎร์หรือนครนี่แหละ
เขาจะได้เจอไหมเนี่ยชาติเนี่ย
เจอคนนี้อีกแล้วเหรอ
โอ้เขาเจอ
เจอตลอดครับผมกดติดสถานการณ์
อ๋อเหรอคะ
มาเขาด้วย
น้องไอ้น่ารักเขาบอก
จ้า
น่ารักตรงไหนเขาจะไปมีมอ
เอา
มาแล้ว
อ้าวทำไมใส่ชุดเดิมอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมาก
นั่งได้ไง
โอ้โหนี่เข้าไปร้องไห้ค่อยหูจ้า
คิดถึงสามี
คิดถึงเจ้า
คิดถึงหมอ
คิดถึงตะมอใช่ไหม
เอานะคือว่าไปอาบน้ำ
จะถ่ายด้วย
เอาเสื้อใส่แป๊บเดียวนึง
เอา
เอาเดี๋ยว
เมื่อกี้ยังสวยอยู่เลยกลายเป็น
น้องไอเขาชวนไปนอนบ้านแล้ว เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า
น้องไอ้ไปนอนเดี๋ยวไม่มีที่นอนละ
ฮะ
ฮะ
น้องไอไม่มีที่นอนเพราะน้องไอไม่ว่าง
เราไม่ได้นั่ง
เดี๋ยว
เสียหายนะ
พี่เตียว
อะไรคะ
น้องไอไม่มีหัว ไม่มีหัวใจว่างให้สองแม่
ไปหาร้านนั่งไหมหรือไง
ถามหน่อย
ใกล้ๆ
มีหัวใจว่างให้สองแม่บ้างไหม
มี
อันนี้มันถ่าย
จริงอ่ะจริงเหรอ
จริงนี่ไงก็นี่มาหานี่ไง
คิดตัวเบะเบะตัวบะบะ
โอ้
ดีใจ
จำลองดีใจมากนะครับ
โอ้ยดีใจแล้วโอ้ยดีใจยิ่ง
เดี๋ยวอาบน้ำไปไหนไปใกล้เขา
บ่ได้เกี่ยว
ยังว่ายังว่าอาบน้
ค่อยเอาน้ำหอมสีเอาไปเนาะ
ำครับ
ขอนางสนมเข้ามา
พี่ติ๋วอะไรครับพี่ติ๋วนะครับ
เบิ่งเบิ่ง
ขอนางสนม
เออ
เบิ่งยาย
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวติด
เอาดูทรงผมด้วยนะ
ไม่นอนไม่นอน
ใส่ไปเลยทางนี้กลับบ้าน
ยายไม่นอนยายจะนอนคว่ำหน้า
กลับบ้าน
นอนก้มหน้า
มันสวย
กลัวเสีย
กลับบ้านนะนี่กลับบ้านเลยทำผมตัวเองกลับบ้าน
คืนนี้เออไม่ถอดไม่ถอด
ไม่ยาย
จะนอน
ยายไม่นอนแบบนี้นี่น้องไอ้
ไม่ถอด
ยายจะไม่นอนแบบนี้ยายจะไม่นอนเดี๋ยวพรุ่งนี้
เอาไปให้ตาถาดู
เออได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้จองเลยเด้อ
ตาถาจัดให้
ถ้ายายนอนคว่ำนี่น้องไอ้จองนะน้องไอ้จองอะไร
บำเรื่องทรงเนี้ยให้ตาถาแต่ทรงนี้ให้ตามอก
อุ้ยตะมกนี้กว่าที่เอาออกไปแล้วนะเขาอ่ะ
มากรุงเทพนี่ สามีเขาโทร100 ครั้งเลยโอ้ยค่อยนี่ไม่ได้โทรจะครั้งเลยตาถาบอกว่าไปเถอะไปดีเถอะตาถาว่า
เดี๋ยวสลับ
เห็นไหม
คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ซะก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ที่เราอยู่
ใคร
อยู่อีสานนะก็โทร
อุ้ยเดี๋ยวลืม
ขอรูปรูปคู่รูปไหนครับ